Hello สวัสดีทุกคนกันด้วย วันนี้ ทำไม เราถึงมาอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่ทุ่งหญ้าสีเขียว ก็ขนาด90คูณ90เอ๊ะมาทำอะไรนะ ใช่ครับทุกคนครับผมจะมาลองบางสิ่งบางอย่างนี่ทุกคนอ่านนะหน้ากากคนป่าได้ยินว่าใส่แล้วจะได้ยินคนป่าพูดว่าอะไร แล้วเหมือนคนป่ามองไม่เห็นคุณด้วยยกเว้นว่าพวกมันเห็นคุณอยู่แล้วระวังนักล่าคนป่าสายตาดีด้วยล่ะคือนักล่าคนป่าบางทีอ่ะ มันก็จะเห็นนะ แต่ถ้าเป็นคนป่าปกติมันก็จะไม่เห็นเอ้า แล้วทำไมวันนี้มาทำอะไรเนี่ยโหวันนี้ครับผมจะมาลองใส่เจ้านี่ ใช่ ดูสิดูสิดู โอเคผมจะมาใส่ตัวนี้เลยใช่เราถอดก่อน แล้วเราจะมาทดลองกันว่า มันจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยครับทุกคนผมจะมาสอนวิธีการไอ้นั่นก่อนนะ วิธีการ แบบเขาเรียกว่า enchant ของให้มันโหดๆก่อนนะเพราะว่าถ้าเผื่อมันทำร้ายเรา เราจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับมันอย่างดี เราใช้เป็นไทเทเนียมเนาะใช่ ไม่ แล้วเราเลือกไปที่การประเมิน rune ครับเลือก rune ที่จะต้องการประเมินกดการประเมินเลยAnimal Hunter ไม่จำเป็นเพราะว่า มัน ใช้สำหรับตีสัตว์เนาะ Animal Hunter Melee Attack Damage Melee คือตอนนี้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษ Brahman Hunter อะไรก็ไม่รู้นะคือทุกคนก็ Durability อันนี้คือความคงทนเราจะใส่ที่ชุดเกราะ ว่ามันใส่ได้อันนี้ Durability อีกแล้วคือที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อะ มัน เขาเรียกว่ามันยังเขาเรียกอะไรนะ มันพูดยังไงดีวะ มันยัง อยู่นะแล้วเดี๋ยว patch ใหม่ patch หน้ามาเนี่ย0 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วเรามาฟังข่าวสารของ Mini World ในคลิปนี้กันก่อนครับทุกคน เขาบอกว่าจะมีสัตว์ตัวหนึ่งอาจจะวงเล็บว่าอาจจะเข้ามาแทนน้องหมู น้องหมูนี่อันนี้เขาเรียกว่าน้องหมูนะฮะ นี่คือน้องหมู ไปไปไป มันชื่อตัวอัลปาก้า มันมีลักษณะคล้ายแกะ อ่ะ ผมจะ damage อันนี้ก่อนแล้วกัน ใส่ดาบ Animal Hunter Durability ใส่ไป โอเค Animal Hunter Durability มันต้องใส่แล้ว Mew Attack ใส่ไป Monster Hunter ใส่ไป ได้แล้วเคียวเทพ โอ้หุยดู enchant ดิ Durability บวก 293% Mew Attack บวก 25 Monster Hunter บวก 51 เราไปลองกับสัตว์กันดีกว่า น้องหมูพี่จะไม่ฆ่าหนู เพราะเดี๋ยวหนูจะสุด <gasps> เฮ้ย ไหน ชิง โอ้โห ถือว่าดีครับ ถือว่าดี ต่อไปเราจะมา enchant เดี๋ยวผมขอใส่เป็นหน้ากากก่อนนะ เดี๋ยวเนี่ยใกล้ตอนคืนแล้วเราจะมาฟังกันว่าพวก monster พวกเนี้ยมันพูดอะไรกับเรา ประมาณลืมแป๊บหนึ่งนะ แล้วมันได้มาจากไหนต้องเยอะต้องเยอะอ๋อได้หนังมา เราใส่เป็นอันนี้ อันนี้เป็น Animal Hunter บูอันนี้ละกัน มันคืออะไรไม่รู้นะ แล้วก็หนังกระติก หนังกระติกไม่มีหิน ลืมเอาหินมา Durability Mew Resistance อันนี้เราใส่ที่เกาะเพชร เกาะเพชรเราใส่ Durability เข้าไป กางเกง กางเกงใส่เป็นสะท้อนละกัน แล้วก็รองเท้า รองเท้า Mew Resistance รองเท้าใส่ไป ใส่ไป คือผมปนๆกันไปเนี่ยแหละเนาะ ส่วนใหญ่ชุดเกราะเขาก็จะอัปเกรดกันตรงส่วนหน้าท้อง ส่วนกลาง ใส่เลย อุ้ยใส่หมวกเพชรไม่ได้ลืม เพราะว่าถ้าเราใส่หมวกเพชรมันก็จะไม่สามารถใส่หน้ากากได้ โอเคไม่เป็นไร เราได้ธนู แต่ก็ไม่มีลูกธนูมั้ง อันนี้ผมได้เอาลูกธนูมาหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค เรามี monster ครับ เรามีไข่ monster เพื่อนำมาทดลอง แล้วก็มี item มีปืน เผื่อพวกนี้มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันดื้อ ใช่ เผื่อมันดื้อนะ โอเค ไข่ monster ไว้ตรงนี้ แล้วก็ผู้นี่ก็เก็บมา เก็บมา แล้วก็ใส่ปีก ใช่ เราจะมาดูกันว่านี่คือตัวแรกครับ ผมขอ ว้าย มันหนีเราเหรอ อู้กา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 อุ้ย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  ผีมองเห็นไหมผีมองเห็นไหม ผีมองเห็นเหรอผีมองเห็นเหรอ ว้าย ทุกคน เด็กผีเด็กแล้วก็พวกไอ้นี่มันมองเห็นหมดแล้ว
ทำไมไม่ปิด monster นะ
เนอะใช่ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงแจ้งเตือนให้ละกันนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยไล่โทรกลับ เราเปิดเสียงสุด เปิดการตั้งค่าเปิดเสียงสุดแล้ว แล้วมันต้องเปิดตรงไหนต่อไหม ทำไมไม่ได้ยินเสียง ตีไหม อ๋อคือพวกนี้มันตีใช่ปะ คือพวกแมงมุมหรือไม่ก็เป็นหอกเนี่ยมันจะตีเรานะแป๊บหนึ่งนะแต่ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเลยอะ มันเป็นไรนะทำไมไม่ได้ยินเสียง มันตีเสียงเปิดสุดแล้ว เอ้ยนอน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  ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันไม่ทำร้ายเราเลยนะเราจุดพุลามอน monster หายหมดใช่รีบเลยปึ๊บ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  มาแล้วเพลงมาแล้ว แล้วเปิดเสียง อ้าวนายพูด
我要吃了你
ทุกคนนะทุกคนได้ยินเสียงเปล่าไม่รู้นะมันเมื่อกี้มันพูดอะ ไอราวูดาบีอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มันบ่นอะไรเราปะ เสียงอีกดิ
我要吃了你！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 
มันพูดอะไรอ่ะ ใครรู้ก็ช่วยแปลหน่อยนะเผื่อใคร อ่านภาษารัสเซียบาลีหรือภาษาสันสกฤตบาลีก็อ่านออกก็ฝากแปลหน่อยนะเฮ้ยมันพูดว่าอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะแต่ถ้าเราไปตีมันมันมาตีเราหมดไหมทุกคนลองนะ ปึ๊บ มันพูดอะไรของมันอะ
我要吃了你！
ฉันอยากฆ่าคุณฉันอยากฆ่าคุณข้างหูกระซิบมา ฉันอยากฆ่าคุณฉันอยากฆ่าคุณใครมันจะไปทำเสียงแบบนั้นเตย เอดาฟูดาบีอะไรของมันก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ย
我要吃了你！
โมชินดีมันพูดหรือเปล่าเมื่อกี้ I am โมชินดี โอ้
我要吃了你！
เวดาซูดาบี เสกเพิ่ม
我要吃了你！我要吃了你！我要
โอเคโอเคโอเคพอพอพอหลายคนอาจจะรำคาญนะ ไม่ใช่แค่หลายคนผมเนี่ยแหละรำคาญมัน บินหนีแบบ ผมขออนุญาตด้วยนะฮะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่มีเสียงดังที่สุดที่เท่าที่ทำมาแล้ว ก็ได้ นะ โอเคโอเคโอเค หยุดเราได้คำตอบแล้วนะครับทุกคนไม่รู้เมื่อกี้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะแต่ผมได้ยินนะมันพูดว่า I like the fruit คือใครมันพูดแบบนี้หรือเปล่านะในคลิปถ้าใครได้ยินก็ ถ้าใครอ่านภาษาหรือฟังภาษาบาลีสันสกฤตภาษาอินเดียภาษารัสเซียออกเนาะก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เอเดฟรูดบีอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ใช่นะ คือแบบ น้องหมูฉันก็ไม่อยากฆ่าแกนะ เอาปาก้าจะมาแทนน้องหมูนะ ทุกคนเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกที่เป็นหอกนะฮะ เขา เรียกอะไรเขา จะรู้ไงว่าเราใส่หน้ากากมานะ ใช่เพราะมันคือนักล่าคนป่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในชนิดที่เป็นคนป่าเขาก็เลยต้องล่าเรานะทุกคน
ไม่เขาบอกว่ามันจะล่าคนแล้วก็ล่าคนป่า
ใช่แต่ทำไมมันไม่เห็นล่าพวกเดียวกันเลยอะแปลกเนาะ
มันจะล่านักล่าคนป่าเราเป็นคนป่าคนที่อยู่ในป่า
ไม่แต่ไอที่เป็นหมูเนี่ยมันก็เป็นคนป่านะทุกคนเอ้ยแล้วก็แปลกใจ
ไม่พี่ต้าฟังเตยก่อน เออ มันน่ะ เราอะเป็นคนป่า เราเล่ร่อนไปทุกไหนก็ได้
แต่ไอ้นี่มันก็เป็นคนป่านะที่พี่เสกมาทุกคน อ่ะไปเปลี่ยนเป็นเช้าเปลี่ยนเป็นกลางคืน
เตยไม่รู้แล้วขนาดเนี้ย ถ้าอยากรู้ก็ไปถามมินิโวเอา
ไม่ใช่ไปถามวิดีโอไปถามแอดมินเกมเอา
เออ
ไปทุกคนครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมจะฆ่า monster ทั้งหมด อันนี้คืออะไรอะผู้ item กายภาพผู้ล้าง item อย่าบอกนะ อะไรอะผู้ล้าง item อะไรคือผู้ล้าง item จุด แล้วมันจะ ล้าง item ในตัวเหรอ รู้ไงยังไงงงเอ๊ะเนาะ โอเคไม่เป็นไร เรามานี่กันดีกว่า ไปวิใส่กระสุน64 นัด ว้าวยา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  เราจะเป็นนักแม่นปืนว้าวยายายาว้าว คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรกระสุนหมดแล้วไม่เป็นไรธนูยิง ยิงโอ้ enchant มาขนาดไหนเนี่ย damage โคตรเยอะเลยสั่งที่ใต้ยิง ยิง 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 yes yay yeah ถอด ถอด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  กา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 บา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 ดาบาดาบาดาบอดาบอดาบอ ไม่มีเพลงนี้อยู่ในชีวิตจริงนะฮะไม่ต้องซีเรียส โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคลิปนี้นะครับ จะลงเฉพาะ YouTube เท่านั้นเนาะ โอเค โอเค นายขาย ฟิลากา โอ้มีขายเลื่อยด้วยเหรอโอ้มีขายเลื่อยมีขายบู อ่ะยิงให้ตายอ่ะเอาให้ตายอ่ะเทียบคลิปนี้ผมไม่ตายผมไม่เลิกอ่ะ ไป อ่ะอีกสองทีอ่ะโยน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายใน episode หน้าหรือคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปไปไปออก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  ออก โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมเรียบร้อยบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเอาเมื่อไรจะจบคลิปบายบาย